Peekaboo.
สวัสดีค่ะ แม่กุหลาบและน้อง
Chujai ค่ะ
มาอีกแล้วนะคะ คลิปแม่ลูก คลิปนี้นะคะ เราจะมาฝึกพูดประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what แล้วก็วิธีการตอบ ฝึกให้คุณพ่อคุณแม่นำไปใช้สอนเด็กๆนะคะ วันนี้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
มันคืออะไรคะ
What is it?
มันคือจานค่ะ
It's a plate.
มันเรียกว่าอะไรคะ
What is it called?
มันเรียกว่า ลูกหมาค่ะ
It's called a puppy.
หนูชอบอะไรคะ
What do you like?
หนูชอบของเล่นค่ะ
I like toys.
หนูอยากจะได้อะไรคะลูก
What do you want?
หนูอยากจะได้ของเล่นใหม่ค่ะ
I want a new toy.
ทีนี้เวลาที่แม่ถามหนูนะคะ หนูก็จะตอบแบบนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหนูอยากจะถามแม่กลับว่าแม่อยากจะได้อะไร อยากจะพูดให้สุภาพขึ้น เราต้องพูดว่ายังไงคะ
What would you like?
แม่อยากจะได้น้ำสัก1ขวดค่ะ
I would like a bottle of water.
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
What time is it?
ตอนนี้8โมงแล้วค่ะ
Now it's 8 o'clock.
หนูชอบสีอะไรคะลูก
What color do you like?
หนูชอบสีชมพูค่ะ
I like pink.
ตอนนี้หนูกำลังทำอะไรคะ
What are you doing?
หนูกำลังพูดภาษาอังกฤษอยู่ค่ะ
I am speaking English.
หนูเห็นอะไรคะ
What do you see?
หนูเห็นนกบนท้องฟ้าค่ะ
I see birds in the sky.
หนูคิดว่ายังไงคะลูก
What do you think?
หนูคิดว่ามันเจ๋งมากเลยค่ะ
I think it's cool.
อะไรที่ทำให้หนูมีความสุขคะลูก
What makes you happy, happy, happy?
ใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่ทำให้หนูมีความสุขค่ะ
Spending the whole time with my parents makes me happy.
ว้าว นี่คือประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า what นะคะ เป็นประโยคคำถาม ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ฝึกพูดกับลูกได้ทุกวัน ฝึกบ่อยๆ คุณพ่อคุณแม่จะมีคลังประโยคเยอะมากขึ้นเอาไว้สอนเด็กๆ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เอ๊ะ